กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมข่าวของเราด้วยนะครับ ยุติศึกในก้าวไกลและเพื่อไทยบิ๊กเนมหลังฉากปิดดีลประธานสภา จบศึกในเรื่องชิงประธานสภาไปได้แล้วทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยก็ส่งสัญญาณผนึกกันเหนียวแน่นเพื่อลุยศึกนอกตีฝ่าด่านต่อไปคือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต้องติดตามอย่างระทึกว่าจะมีเกมพลิกหรือมีคนมาพลิกเกมหรือไม่เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศรับรองห้าร้อยสสระหว่างนี้จะอยู่ในขั้นตอนให้สสเข้ารายงานตัวก่อนจะมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาและเข้าสู่การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาในช่วงวันที่ สามถึงสิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเปิดศึกแย่งเก้าอี้ประธานสภามาอย่างต่อเนื่องโดยต่างฝ่ายต่างงัดเหตุผลของตัวเองถึงความจำเป็นที่ต้องได้ตำแหน่งนี้ทำให้แฟนคลับของทั้งสองพรรคออกมาฟาดฟันกันจนเจ็บหนักทั้งคู่ก่อนจะแยกย้ายหลบฉากเข้าที่ตั้งจากนั้นจึงมอบหมายให้ทีมเจรจาซึ่งเป็นตัวแทนของก้าวไกลและเพื่อไทยเปิดโต๊ะพูดคุยกันในหลักการเพื่อหาข้อสรุปให้ได้ก่อนเพื่ออย่าศึกที่อาจบานปลายทำให้ต้องแตกร้าวกันจนกระทบถึงการร่วมรัฐบาล บทสรุปของทีมเจรจาเห็นตรงกันว่าตำแหน่งประธานสภาควรจะเป็นของพรรคที่มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งนั่นคือพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงส่วนพรรคอันดับสองเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงควรได้เก้าอี้รองประธานสภาสองตำแหน่ง โดยหลังจากนี้ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยจะกลับไปเฟ้นหาบุคคลที่มีความเหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่ประมุขและรองประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อขับเคลื่อนงานสภา ทว่างานใหญ่ของเก้าอี้ประธานสภาคือการควบคุมการประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหากแปดพรรคจัดตั้งรัฐบาลไม่มีพรรคการเมืองไหนเล่นนอกเกมตำแหน่งประธานสภาย่อมตกลงกันได้แต่หากเกิดมีบางพรรคหวังส้มหล่นเก็บตกเก้าอี้นายกตามที่มีกระแสทั้งข่าวปล่อยและข่าวเสี่ยมย่อมทำให้การโหวตเลือกเก้าอี้ประธานสภามีปัญหาได้โดยล่าสุดมีกระแสข่าวว่าบิ๊กเนมหลังฉากของก้าวไกลและเพื่อไทยมีเงื่อนไขที่ตกลงกันได้ในตำแหน่งสำคัญทางการเมืองทั้งโควต้ารัฐมนตรีโควต้าฝ่ายนิติบัญญัติและรวมถึงโควต้าบอร์ดรัฐวิสาหกิจทำให้คลื่นลมในก้าวไกลและเพื่อไทยลดความแรงลงจับอาการของเสี่ยอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมาส่งสัญญาณชัดเจนว่าตามหลักการต้องให้พรรคอันดับหนึ่งได้เก้าอี้ประธานสภาซึ่งเมื่อกกต.รับรองผลการเลือกตั้งแล้วยอดสสของพรรคก้าวไกลมีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงมากกว่าพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงอยู่สิบเสียงทำให้ก้าวไกลมีความชอบธรรมที่จะได้เก้าอี้ประธานสภา พรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งควรครองตำแหน่งประธานสภาและพรรคอันดับสองหากคะแนนเสียงสสห่างกันไม่มากก็ควรได้รองประธานสภาทั้งสองตำแหน่งซึ่งผมไม่ได้ระบุว่าจะมอบตำแหน่งประธานสภาให้กับพรรคการเมืองใดหรือสสคนใดเพราะในทางปฏิบัติจะต้องพูดคุยในรายละเอียดร่วมกันก่อนภูมิธรรมระบุขณะเดียวกันหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันในหลักการของพรรคอย่างมีนัยยะว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ยินดีหากสิทธิ์ของประธานสภาจะให้เป็นของพรรคอันดับหนึ่งส่วนพรรคเพื่อไทยจะได้ตำแหน่งรองประธานสภาทั้งสองคนก็เป็นเพียงประการที่เสนอเหมือนกันโดยสรุปเพื่อไทยกับก้าวไกลยังไม่ได้เจรจากันแต่เป็นเพียงการพูดกันภายในพรรคเพื่อไทย เมื่อเพื่อไทยยืนยันในหลักการการเจรจากับก้าวไกลโอกาสที่จะเปลี่ยนเกมไปเปิดศึกรบกันก็แทบไม่เหลือดังนั้นจึงต้องจับตาว่าบิ๊กเนมหลังฉากมีการต่อรองทางการเมืองกันในทิศทางใดจึงทำให้ศึกแย่งเก้าอี้ประธานสภาจบแบบแฮปปี้เอนดิ้ง หลังจากนี้เป็นวาระของก้าวไกลที่จะคัดตัวผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาโดยให้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสสฟรีโหวตเลือกกันเองในงานสัมมนาพรรควันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้จากสี่ตัวเต็งประกอบด้วยณัฐวุฒิบัวประทุมธีรชัยพันธุมาศปฏิพัฒน์สันติพาดาและภริศวัชระสินธุ ว่ากันว่าเลขาต๋อมชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลออกแรงเชียร์ณัฐวุฒิแต่สมาชิกพรรคหลายคนเชียร์ปฏิพัฒน์ดังนั้นจึงต้องจับตาว่าการฟรีโหวตของพรรคก้าวไกลจะออกมาในทิศทางใด จบศึกในเรื่องชิงประธานสภาไปได้แล้วทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยก็ส่งสัญญาณผนึกกันเหนียวแน่นเพื่อลุยศึกนอกตีฝ่าด่านต่อไปคือการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต้องติดตามอย่างระทึกว่าจะมีเกมพลิกหรือมีคนมาพลิกเกมหรือไม่ซึ่งก่อนหน้านี้มีแชทหลุดว่าที่สสเพื่อไทยโวยผู้บริหารเจรจายกประธานสภาให้ก้าวไกล แชทหลุดว่าที่สสเพื่อไทยโวยผู้บริหารพรรคไม่กี่คนเจรจายกเก้าอี้ประธานสภาให้ก้าวไกลไม่ได้นำมาหารือกับสมาชิกพรรคชี้ตำแหน่งสำคัญควรประชุมภายในลงมติก่อน ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวจากพรรคเพื่อไทยภายหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรับรองสสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมดห้าร้อยคนโดยพรรคเพื่อไทยจะมีการสัมมนาว่าที่สสของพรรคในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ที่โรงแรม เอส ซี ปาร์ค กรุงเทพและในการสัมมนาดังกล่าวจะมีวาระหารือกับสมาชิกพรรคในเรื่องของผู้ที่จะรับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรรายงานข่าวระบุว่าว่าที่สสของพรรคเพื่อไทยจำนวนมากมีความไม่พอใจต่อการให้สัมภาษณ์ของแกนนำพรรคที่เปิดเผยว่าตำแหน่งประธานสภามีการพูดคุยกับพรรคก้าวไกลจนได้ข้อสรุปแล้วโดยพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภา ขณะที่พรรคเพื่อไทยจะรับตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งและรองประธานสภาคนที่สองเนื่องจากมติดังกล่าวเป็นเพียงการพูดคุยหารือกันภายในระหว่างแกนนำพรรคเพื่อไทยไม่กี่คนกับตัวแทนของพรรคก้าวไกล แต่ยังไม่ได้นำมาหารือกับว่าที่สสของพรรคในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนตามที่มีกำหนดการไว้อย่างไรก็ตามว่าที่สสส่วนใหญ่ของพรรคเพื่อไทยจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนในพรรคมีความไม่พอใจต่อการตัดสินใจดังกล่าวของแกนนำพรรคเพราะเหมือนแกนนำพรรคไปยึดโยงกับสสแต่เหมือนว่าสสมีหน้าที่รอฟังคำสั่งอย่างเดียวจะทำให้พรรคไม่เป็นสถาบันการเมืองพรรคการเมืองขนาดใหญ่ควรมีการหารือและบอกความคืบหน้าของสถานการณ์ให้สมาชิกทราบโดยเฉพาะประเด็นใหญ่เช่นนี้ควรมีการลงมติกันในพรรคกลุ่มว่าที่สสดังกล่าวยังมองว่าเรื่องนี้ควรหารือกันภายในพรรควันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ก่อนเพราะตำแหน่งประธานสภาเป็นหนึ่งในสามเสาหลักด้านนิติบัญญัติที่ต้องคานอำนาจกันเมื่อพรรคก้าวไกลได้ตำแหน่งฝ่ายบริหารส่วนอำนาจนิติบัญญัติควรจะเป็นพรรคอื่นๆที่สมาชิกเห็นว่ามีความเหมาะสมเพราะอำนาจนิติบัญญัติจะต้องมีการตรวจสอบและถ่วงดุลกับอำนาจบริหารในรายงานข่าวระบุว่าว่าที่สสเพื่อไทยเห็นว่ากรณีประธานสภาควรมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับสมาชิกพรรคกันเป็นการภายในก่อนแล้วจึงค่อยแถลงข่าวเพื่อให้มีแรงบวกในการทำการเมืองไปข้างหน้าแต่แกนนำพรรคกลับไม่ได้ทำเช่นนั้นมีเพียงผู้บริหารพรรคไม่กี่คนไปเจรจาตกลงกัน ทั้งหมดคือเรื่องราวความคืบหน้าของข่าวการเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม ครับ